โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับ NEO GAMING นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มีอะไรบางอย่างที่จะมาบอกกับทุกคนนะครับว่าเกม Weaponcraft นะครับผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะครับก่อนที่ทุกคนจะไปดูนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะครับโอเคนะครับผมเนาะก็นะครับในเกมนี้ก็จะมีอยู่ประมาณอย่างหลักหลักๆเลยนะครับนั่นก็คือ อาร์ พี จี นั่นเองนะครับผมซึ่ง อาร์ พี จี ก็คงจะรู้กันดีนะครับว่าเป็นเกมอะไรนะ อาร์ พี จี ก็คือเกมฟาร์มแบบ Simulator นั่นเองนะครับหรือว่าถ้าเปรียบง่ายๆก็คือเกมแบบ อาร์ พี จี ที่เอาไว้ฟาร์ม skill เวลแล้วก็ทำของนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ Weaponcraft ก็เป็นเกมประมาณนั้นเลยนะครับก็ในสำหรับคลิปหนึ่งก็จะสอนฟาร์มด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะถ้าใครอยากจะดูก็สามารถกดไลค์และกด subscribe กันผมได้นะครับผมโอเคนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับที่คนเข้ามาเล่นใหม่นะครับนะคุณจะได้ธนูนี้มาแน่นอนนะครับผมนะผมจะทำตัวเป็น noob เลยนะครับผมอันนี้คือธนูใหม่นะครับโอเคทุกคนจะมีประมาณนี้นะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนจะได้ประมาณนี้ใช่ไหมครับพอทุกคนเข้ามาเริ่มเกมใช่ไหมครับด้วยให้ทุกคนนะครับเดินมาตรงนี้เลยนะครับผมเดินมาเอากล่องเงินเลยนะครับกด E นะครับแล้วก็เคลมมาเลยนะครับซึ่งกล่องเงินนะครับจะได้เป็นแต่ละวันนะครับผมซึ่งก็เป็นวันแต่วันนะครับวันต่อวันนะซึ่งนะครับใครที่เข้ามาใหม่ๆนะให้เดินมาเลยนะครับพอรับกล่องเสร็จแล้วให้เดินมาเลยนะครับเดินไปสู้กับพวก monster นะครับผมซึ่งตอนแรกนะครับผมไม่แนะนำที่จะให้ฟาร์มกับบอสนะครับผมในตอนแรกนะผมแนะนำให้ฟาร์มกับไอ้พวกนี้ไปก่อนนะครับสำหรับบอสแรกนะเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับการฟาร์มบอสแรกนี่มันคือมันไม่ดีเลยนะครับซึ่งมันได้ อี พี ค่อนข้างที่จะน้อยมากเลยนะโอเคนะครับผมเห็นไหมนะครับให้ทุกคนนะครับฟาร์มพวกนี้ก่อนเลยนะครับเนี่ยฟาร์มพวกนี้ก่อนเลยนะครับผมนะฟาร์มมันก่อนเลยนะครับตีตีมันไปนะครับผมนะช่วยคนอื่นตีด้วยก็ได้นะครับหรือว่าให้เขาช่วยเราตีก็ได้เนาะฟาร์มพวกนี้ไปจนถึงเลเวลห้านะครับเอ้ยจนถึงเลเวลสี่นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนไปฟาร์มเป็นตัวสีเขียวอันนี้นะครับผมพอฟาร์มพวกนี้ถึงเลเวลสี่ก็เปลี่ยนไปฟาร์มเป็นพวกอันนี้นะครับเนี่ยเป็นพวกสัตว์พวกนี้นะครับผมเป็นคล้ายๆเป็นหมาป่าอะไรมานี้นะครับก็ฟาร์มไปเลยนะครับโดยไปซื้อดาบเลเวลสามที่ shop ตรงนู้นนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ก็นะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันเนาะโอเคนะครับสำหรับการซื้อดาบนะครับจะเป็น shop ตรงนี้นะครับให้ทุกคนเดินเข้าไปใน shop เลยนะครับแล้วก็จะมีคนขายอุปกรณ์ตรงนี้นะครับด้านซ้ายนะครับผมโอเคด้านขวานี่เองนะครับดาบเลเวลสามนะครับ damage เจ็ดถึงสิบ สองร้อยห้าสิบนะครับผมซึ่งเงินพออยู่แล้วล่ะนะครับผมโอเคนะแล้วก็นะครับเดินไปสู้บอสได้เลยนะครับซึ่งผมจะไม่พาไปดูบอสแล้วกันนะครับเพราะว่าบอสก็อยู่ทางด้านในนะถ้าใครอยากจะดูเพิ่มเติมนะครับให้ไปดูที่ช่องแก๊สศูนย์ เค นะครับผมโอเคนะโอเคเดี๋ยวเราพาไปดูเลเวลสิบกันเลยนะครับผม ก็นะสำหรับพวกเลเวลสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบผมแนะนำให้ฟาร์มไปที่พวกแบบว่าพวกบอสแล้วนะครับไม่แนะนำให้ฟาร์มพวกตัวเล็กแล้วนะครับนั่นคือเกมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมี เอ เอฟ เค มากใช่ไหมเพราะเพราะว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะฟาร์มเวลค่อนข้างที่จะยากครับยากมากแหละนะครับผมนะถ้าใครที่อยากจะฟาร์มเวลนะครับให้ เอ เอฟ เค บอสนะเอาตรงๆก็คือต้อง เอ เอฟ เค บอสนั่นแหละนะครับถึงคุณจะฟาร์มเวลได้แบบง่ายดายนะครับผมโอเคนะครับผมโอเคนะซึ่งแต่ละบอสนะครับจะ drop ของนะครับผมเป็นเป็นของแบบนี้นะครับเช่นแบบว่าของแบบบอสจะ drop เป็นสีแดงๆนะครับผมซึ่งเป็น damage ที่โคตรแรงเลยนะครับถ้าใครที่ซื้อของจาก shop เนี่ยผมรับรองได้เลยนะครับว่าไม่แรงเท่ากับของบอสแน่นอนนะครับซึ่งเหมือนกับอันนี้นะครับที่ผมได้มานะ อันนี้ก็คือแบบคร่าวๆนะครับอันนี้คือบอสเลเวลยี่สิบนะครับ drop ธนูมานะครับ crystal bow นะ damage ประมาณ เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบเจ็ด เลยนะครับซึ่งมันโคตรเยอะเลยนะครับผมส่วนดาบพวกนี้ก็คือซื้อเอาจาก shop นะครับผมมันจะมี shop หนึ่งกับ shop สองนะครับนั่นก็คือ shop หนึ่งจะเป็นเลเวลหนึ่งเลเวลสามถึงเลเวลสิบห้านะครับแล้วก็ shop ต่อไปก็จะเป็นเลเวลสิบห้าถึงเลเวลสามสิบนะครับผมนะจะเป็นตรงนี้เลยนะครับเลเวลสามสิบนะครับสิบห้าถึงสามสิบเลยนะครับผมก็จะดีหน่อยนะครับซึ่งดาบที่ผมใช้อยู่ก็เป็นอันนี้เองนะครับผม Vampire Sword นะถ้าใครที่อยากจะฟาร์มนะครับให้แนะนำให้ซื้อคูณสองจากตรงนี้นะครับนะห้านาทีสิบห้า Robux นะครับผมก็แล้วแต่นะแต่จริงๆผมแนะนำให้ซื้อสักประมาณห้าร้อย Robux นะครับผมหรือว่าห้าชั่วโมงนี่เองนะครับนี่จริงๆก็แนะนำเป็นห้าร้อย Robux ดีกว่านะครับผมโอเคนะนะแล้วก็นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่า เอ เอฟ เค Boss เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะนะครับผมโอเค นะสำหรับใครทุกคนที่อยากจะเล่นเกมนี้นะผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับตอนนี้ก็กำลังมาแรงและกำลังเป็น beta อยู่นะครับแล้วก็เกมนี้นะครับถ้าเป็น beta แล้วเปิด open ขึ้นมานะครับผมรับรองนะครับว่าไม่หายแน่นอนครับที่เราเล่นเอาไว้นะครับผมไม่หายแน่นอนนะครับถ้าหายมันคือชิบหายแน่นอนเลยนะครับผมเพราะว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะฟาร์มยากอยู่พอสมควรเลยนะครับซึ่งก็นะถ้าเขาลบไปก็อาจจะโดนด่าโดนด่าอยู่มากเลยแหละท่านผู้ชมนะโอเคนี่ผมตีทีจะตายเลยนะครับเนาะแล้วก็พวก monster พวกนี้ก็จะ drop ของแบบธรรมดาด้วยนะครับตอนที่ผมตีผมได้เป็นนี้มาเป็นธนู อะไรแชมแชมปิงโบนะครับซึ่ง drop จากไอ้พวกนี้แหละนะครับผมพวก monster ธรรมดานี่แหละนะครับผมตีไปเรื่อยเดี๋ยวก็จะได้เองนะครับผมโอเคนะสำหรับใครที่รีบนะครับก็แนะนำให้ซื้อคูณสองเงินนะครับกับคูณสอง เอ็กซ์ พี นะครับซึ่งมันจะรวมมาอยู่แล้วแหละนะครับผมก็ซื้อได้เลยนะก็จะดีหน่อยนะครับซึ่งเกมนี้ผมแนะนำให้ซื้อมากเลยนะครับผม แล้วก็นะครับเกมนี้ไม่แนะนำให้ซื้อ วี ไอ พี เลยนะครับ ไม่แนะนำให้ซื้อ วี ไอ พี เลยนะครับผมซึ่ง วี ไอ พี ถามว่าเกมอื่นมันก็จะดีใช่ไหมแต่แบบเกมฟาร์ม อาร์ พี จี มันคือมันไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับ ถ้าเราไปฟาร์มคนเดียวเรามีโอกาสตายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับส่วนสูงโคตรๆเลยนะครับ มัน epic มากเลยนะครับผมซึ่งก็นะครับสำหรับใครที่นะครับ อยากจะฟาร์มแล้วฟาร์มง่ายๆนะครับ แนะนำให้หาซื้อธรรมดาเล่นดีกว่านะครับผมโอเคนะ แล้วก็มาตีบอสดีกว่านะครับผมนะ ย้ำนะครับ อันดับแรกนะ คนที่เข้าเกมมาใหม่ก็ทำตามที่ผมบอกนะครับ แล้วก็เมื่อคุณเลเวลสี่แล้วนะครับ ให้มาตีบอสเลยนะครับ ซึ่งก็มีคน เอ เอฟ เค ตีอยู่แหละนะครับผมนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะสอนโหลด auto click ด้วยนะครับ ว่า auto click มันโหลดยังไงใช่ไหมครับผม ซึ่ง auto click ในเกมนี้นะครับ บอกเลยนะครับ ว่ามันไม่เป็นอะไรที่ผิดกฎนะครับ เพราะว่าเกมนี้เป็น beta นั่นเองนะครับ ถ้าเปิดเป็นของจริงนะครับ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับผมโอเคนะเขาก็จะมาตีอย่างนี้นะครับผมแต่ด่านแรกไม่มีที่ให้อยู่สูงแล้วก็ไม่มีที่ เอ เอฟ เค นะครับ ก็จะลำบากหน่อยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาฟาร์มนะ โอเคนะครับผมถ้าใครแบบว่าคนที่เล่นโหดแล้วมาช่วยฟาร์มได้มันก็จะเร็วไปอีกนะครับผมโอเคนะ โอเคนะครับผมก็นะ เดี๋ยวผมไปสอนโหลด auto click เลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ในหน้าดาวน์โหลด auto click แล้วนะครับ ให้ทุกคนนะครับซื้อคำว่า auto click นะครับผมแล้วก็นะเข้าไปที่อันแรกเลยนะครับเป็น soft for soft forget soft for net นะครับผมโอเค กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับโอเค พอคุณกดดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ให้รอ ห้า วินาทีนะครับผมเป็นเวลาที่สั้นนั่นเองนะครับผมโอเคนะโอเค แล้วมันก็จะมีลิงก์ลงมาให้นะครับผมแบบนี้นะ แล้วก็กด show in folder นะครับผมนะ แล้วก็นะครับติดตั้งเลยนะครับ แบบนี้นะครับผมโอเค ติดตั้งไม่ได้เลยนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับผมโอเค ง่ายไหมนะครับผมอันนี้คือการโหลด auto click แบบคร่าวๆนะ วิธีการใช้นะครับผมนะ วิธีการใช้เลยนะครับ นั่นก็คือว่าให้ทุกคนนะ อันนี้คือการตีต่อวินาทีนะครับผม ซึ่งส่วนมากในเกมนะครับ จะปรับอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ นะครับผม ในเกมนี้ผมแนะนำเป็น สามร้อยสามสิบ นะครับ ปรับไปเลย สามร้อยสามสิบ นะครับผม แล้วก็กด อันนี้นะครับ ปรับเวลาเป็นที่สูงที่สุดนะครับ นั่นก็คือกดเลขเก้ารัวเลยนะครับผมนะ นะ และการสตาร์ทนะครับ ให้กด เอฟ หก นะครับ ในการตีนะ โอเค เดี๋ยวเรากดให้ดูในเกมเลยนะครับผม โอเคนะ โอเค โอเคนะครับผม ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในนี้แล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะลองกด เอฟ หก ดูนะครับ ทุกคนนะ ผมจะไม่ได้ตีเลยนะครับผม โอเค โอเคนะครับผม เมื่อกี้ไฟล์มันเสียนะ ขอโทษด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับสำหรับการใช้ auto click นะครับ นั่นคือแบบนี้เองนะครับผม เวลาเรากดใช้นะ โอเค นี่ครับ มันก็จะตีแบบนี้นะครับผมนะ ผมปล่อยเมาส์ไปนิ่งๆผมไม่ได้กดเลยนะครับ ดูนะ ไม่มีเสียงเมาส์นะครับ ไม่มีเสียงเมาส์ ไม่มีเสียงเมาส์เลยนะครับ อันนี้คือไม่มีเสียงเมาส์นะ ถ้าผมเลื่อนเมาส์ไปที่เมนูนะครับ เห็นไหมมันก็จะกดเองนะครับ พอเราเอาเมาส์ออกนะครับ มันก็จะกดไปของมันเองนะครับผมนะ แล้วก็เกมนี้นะครับ มันจะมีเรื่องระบบสุ่มด้วยนะครับ เมื่อกี้คือขอโทษด้วยคือไฟล์มันเสียจริงๆนะครับขอโทษ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาเช้ามากผมก็อาจจะแบบมึนๆหน่อยนะครับ ผมคนดูก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็คือการสุ่ม crafting นะครับผมหรือว่า skin พวกนี้นั่นเองนะครับที่ผมใส่อยู่อะไรมานี้นะครับผม ซึ่งนะครับการสุ่มก็จะแบ่งไปด้วยหลายประเทศหลายประเภทนะครับผมนั่นคือ Robux กับเงินในเกมนั่นเองนะครับ แต่จริงๆแล้วผมแนะนำให้เงินในเกมมากกว่านะครับผม อย่างแรกเลยนะครับ อันดับที่หนึ่งเลยนะก็คือการที่จะสุ่มได้ของ Legendary เป็นเรื่องที่ยากมากเหมือนผมเอง ตอนนี้ผมใช้ Legendary อยู่นะครับผมซึ่งนะ Legendary นะครับจะ drop ในพวก Basic Common แล้วก็ Uncommon แล้วก็ Rare พวกนี้นะครับ มีโอกาส drop เพียงแค่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม แต่ตอนแรกคนที่เข้ามานี่ครับจะมีโอกาส drop อยู่ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์แหละนะครับผมจะมีโอกาสที่จะได้เหมือนผมนะ ในตอนแรกเลยนะครับ ใครที่มีเงินถึง หมื่นห้าพัน แนะนำนะ แนะนำว่า หมื่นห้าพัน เลยนะครับ ให้มาสุ่มที่ rare ได้เลยนะครับ เพราะว่า rare มีโอกาสที่จะดีกว่าที่จะได้พวกของพวกนี้นะครับ ซึ่งมันจะได้พวก Legendary นะครับ ตอนแรกนะ ซึ่งครั้งที่สองจะไม่มีโอกาสที่จะได้พวก rare กับดีเจกับพวกกับไอ้พวกแบบ mythic แล้วก็ Legendary ด้วยนะครับไม่มีโอกาสที่จะได้เลยนะครับ เพราะว่ามันให้ศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ โอกาสแรกมีแค่นั้นนะครับผมแล้วโอกาสที่สองไม่มีแล้วนะครับ โอเคนี่ครับผมก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีเอ้ยเราสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมขอลาไปก่อนแล้วคนดูบ๊ายบายครับผมมาเจอกันครับ